สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันเลสเตอร์ซิตี้คือทีมล่าสุดนะครับที่สนใจดึงตัวฟาบิโอ คาร์วัลโญ่และสุดท้ายลิเวอร์พูลจะยอมปล่อยตัวเขาออกจากทีมเพื่อแลกกับเงินก้อนโต ฟาบริซิโอ โรมาโนสายข่าวทางด้านการย้ายทีมชื่อดังชาวอิตาลีก็ได้มาอัปเดตข่าวการย้ายทีมล่าสุดจากสโมสรลิเวอร์พูลในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับว่า ฟาบิโอ คาร์วัลโญ่สตาร์กองหน้าของลิเวอร์พูลนั้นในตอนนี้ตัวของเขานั้นกำลังเป็นที่ต้องการจากหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีก หลังจากที่กองหน้าอายุน้อยรายนี้นั้นทำผลงานได้ดีกับลิเวอร์พูลในช่วงปรีซีซั่นทัวร์ที่สหรัฐอเมริกาและแม้ว่าก่อนหน้านี้ตัวของนักเตะรายนี้นั้นจะออกมายืนยันว่าต้องการที่อยู่พิสูจน์ฝีเท้ากับทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่ในยุคของอาร์เนอ สล็อตในฤดูกาลหน้าแต่ก็ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลนั้นอาจจะกำลังมองไปที่การปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทีมเพื่อแลกกับเงินก้อนโตนะครับ โดยฟาบริซิโอ โรมาโนได้อัปเดตข่าวดังกล่าวนี้ผ่านทาง X หรือว่า Twitter เดิมโดยกล่าวว่าสโมสรสุนัขจิ้งจอกแห่งสยามเลสเตอร์ซิตี้นั้นคือทีมล่าสุดที่แสดงความสนใจที่จริงจังที่อยากจะได้ตัวฟาบิโอ คาร์วัลโญ่กองหน้าจากลิเวอร์พูลไปร่วมทัพโดยทางเลสเตอร์ซิตี้มองว่าการที่ทีมของพวกเขานั้นจะสามารถเอาตัวรอดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้นั้นที่จะไม่ร่วงตกชั้นไปก็คือการเสริมทัพผู้เล่นใหม่ในตำแหน่งกองหน้าที่มีคุณภาพเข้าสู่ทีมและฟาบิโอ คาร์วัลโญ่นั้นก็ถูกมองว่าเป็นผู้เล่นอายุน้อยฝีเท้าดีที่จะสามารถเข้ามาช่วยเหลือสโมสรในการผลิตสกอร์ได้เป็นอย่างดีและในตอนนี้เลสเตอร์ซิตี้ก็ได้ติดต่อโดยตรงมาที่ลิเวอร์พูลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อสอบถามข้อมูลและโอกาสการย้ายทีมของผู้เล่นรายนี้ แม้ว่าฟาบิโอ คาร์วัลโญ่กองหน้าในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้จะทำผลงานได้ดีในช่วงปรีซีซั่นหลังจากที่ยิงไป สอง ประตูในเกมพบกับอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนทำให้ได้รับคำชมอย่างล้นหลามจากอาร์เนอ สล็อตหัวหน้าโค้ชลิเวอร์พูลแต่อย่างไรก็ตามการที่ลิเวอร์พูลมีผู้เล่นในแดนหน้าชื่อดังมากมายหลายคนไม่ว่าจะเป็นโมเมดซาลาห์ ดาวิน นูเยส ลุยดิอาร์ต ดิโกโจตาและโคดี้กาโปที่อยู่ในแนวรุกในกลุ่มแรกของสโมสรโดยมีเจเดนแดนและฮาวิเอเลียตก็ถูกระบุว่าเป็นกลุ่มส่วนเสริมที่มีคุณภาพดีและยิ่งถ้าหากสมมติว่าลิเวอร์พูลสามารถคว้าตัวแอนโทนีกอร์ดอนเข้ามาสู่ทีมได้สำเร็จเพิ่มเติมได้อีกรายมันก็ยิ่งทำให้ความหวังของคาร์วัลโญ่ในการก้าวขึ้นมาเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลนั้นก็ยิ่งยากขึ้นไปอีก อย่างไรก็ตามก็มีความเชื่อว่าสุดท้ายแล้วฟาบิโอ คาร์วัลโญ่นั้นจะกลายเป็นผู้เล่นที่มีโอกาสมากที่สุดที่จะถูกปล่อยตัวออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เพื่อแลกกับเงินก้อนโตหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข้อเสนอจำนวนเงิน สิบห้า ล้านปอนด์จากเซาท์แฮมป์ตันยื่นเข้ามาแต่ถูกทางลิเวอร์พูลนั้นตอบปฏิเสธกลับไปในทันทีแต่ก็เชื่อได้ว่าถ้าหากมีข้อเสนอจำนวนเงิน ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ที่ยื่นเข้ามาแล้วแล้วก็ ลิเวอร์พูลน่าจะพิจารณายอมปล่อยตัวฟาบิโอ คาร์วัลโญ่ออกจากทีมในทันทีเช่นเดียวกันเหมือนกับที่ครั้งในอดีตนั้นไมเคิลเอเวิร์ดเคยปล่อยตัวทั้งเดวิดโซรังกี้และริอันสปรูสเตอร์เพื่อแลกกับเงินก้อนโตมาแล้วนะฮะ ด่วนลิเวอร์พูลเร่งดำเนินการเพื่อเซ็นสัญญาคว้าตัวจอร์จิมามาร์สดาเชเวลี่มือกาวบาเลนเซียเข้าสู่ทีมให้ได้ภายในสัปดาห์นี้ สโมสรลิเวอร์พูลนะครับที่ในช่วงค่ำคืนที่มันมามีข่าวอัปเดตใหม่ล่าสุดมาแบบสดๆร้อนๆหลังมีรายงานมาว่าลิเวอร์พูลนั้นได้ส่งทีมงานเจรจาของพวกเขาไปให้บินด่วนเลยนะฮะไปที่สเปนเพื่อเริ่มต้นการเจรจาพูดคุยในดีลการย้ายทีมของจอร์จิมามาสดาเชลลี่ผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจียในวัย ยี่สิบสาม ปีเข้าสู่ทีมให้ได้โดยเร็วที่สุดโดยคาดการณ์ว่าเหตุผลสำคัญที่ลิเวอร์พูลต้องเร่งดำเนินการเรื่องการย้ายทีมเร่งด่วนนั้นน่าจะมาจากการที่เควินเคลเฮอร์กำลังจะย้ายออกจากทีมไปแบบเร่งด่วนในเร็วๆนี้นั่นเองนะฮะโดยรายงานนี้มาจาก Revolution นะครับสื่อสัญชาติสเปนชื่อดังก็ได้ออกมาตีข่าวว่าตัวแทนของลิเวอร์พูลนั้นได้เดินทางมาที่สเปนแล้วเริ่มต้นเจรจาพูดคุยกับจอร์จี้มามาร์คดาชิวิลี่ผู้รักษาประตูจากบาเลนเซียให้ย้ายเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ให้ได้โดยเร็วที่สุดโดยณตอนนี้ตัวแทนจากลิเวอร์พูลนั้นได้เริ่มต้นเจรจากับตัวแทนของนักเตะและตัวแทนจากบาเลนเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกด้วย ซึ่งนั้นอาจจะทำให้ความเป็นไปได้ว่าดีลการย้ายทีมของผู้รักษาประตูรายนี้นั้นอาจจะเกิดขึ้นแบบรวดเร็วปานสายฟ้าแลบเลยก็ว่าได้ โดยณตอนนี้นะลิเวอร์พูลมีความไม่แน่นอนอย่างมากในตำแหน่งผู้รักษาประตูหลังจากก่อนหน้านี้อาร์เรนเพิ่งประกาศอำลาทีมไปและย้ายกลับไปค้าแข้งในสโมสรลีกสเปนกับเรอัลเบติสทีมในลีกบ้านเกิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในขณะที่ทางด้านเควินเคลเฮอร์ก็ถูกระบุว่าเขาต้องการที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลในเร็วๆนี้เพื่อไปเป็นมือหนึ่งกับทีมอื่นซึ่งนั่นจะทำให้ผู้รักษาประตูในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลจะเหลือเพียงแค่อาลิซงเบเกอร์เพียงคนเดียวเท่านั้นซึ่งนั่นลิเวอร์พูลนะครับมีความจำเป็นที่จะต้องเสริมทัพผู้รักษาประตูหมายเลขสองเข้าสู่ทีมแบบเร่งด่วนก่อนที่ฤดูกาลใหม่จะเปิดทำการ โดยณตอนนี้นะตามสโมสรลิเวอร์พูลนั้นพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอจำนวนเงินถึง สามสิบ ล้านยูโรให้กับไอ้ค้างคาวบาเลนเซียพิจารณาและคาดการณ์ว่ามีโอกาสสูงไม่น้อยเลยทีเดียวที่ลิเวอร์พูลจะประสบความสำเร็จในเดี๋ยวนี้แต่อย่างไรก็ตามบาเลนเซียได้ทำการยื่นข้อเสนอว่าทีมของพวกเขานั้นจะขอยืมตัวจอร์จิมามาร์คดาชิวิลี่ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของพวกเขาไว้ใช้งานกับทีมต่อไปจนกว่าเควินเคลเฮอร์จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลซึ่งก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าลิเวอร์พูลจะยอมตกลงด้วยหรือไม่กับเงื่อนไขดังกล่าวนี้จากไอ้ค้างคาวบาเลนเซียเพราะณตอนนี้ลิเวอร์พูลนั้นต้องการเสริมทัพผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาเป็นผู้รักษาประตูมือสองของทีมต่อจากอาริซงเบเกอร์นั่นเองนะฮะก็น่าเสียดายนะฮะถ้าเป็นแบบนี้จริงๆเควินเคลเฮอร์ก็จะย้ายนะฮะส่วนมือสองนะฮะวิเตสลาฟจาร์ลอตก็เล่นได้นะครับท่านผู้ชมเหนียวแน่นเหมือนกันนะครับทำไมไม่ดันขึ้นมาล่ะจ๊ะ ด่วนอดีตโค้ชทีมปีศาจแดงกังวลว่าอาร์เนอ สล็อตอาจพาลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จและคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ตั้งแต่การคุมทีมฤดูกาลแรก เลเน่มูริสตีนนะครับ อดีตเฮดโค้ชทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบสาม ก็ได้มาให้สัมภาษณ์ล่าสุดโดยแสดงความคิดเห็นออกมาในเชิงเป็นกังวลและกลัวว่าอาร์เนอ สล็อตมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลตั้งแต่ฤดูกาลแรกและอาจไม่จำเป็นจะต้องใช้เวลาปรับตัวอะไรเลยด้วยซ้ำกับการย้ายมาทำงานในพรีเมียร์ลีกหลังจากที่กุนซือคนใหม่รายนี้นั้นพาทีมเอาชนะได้ทั้งอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสไตล์การเล่นที่แตกต่างจากยุคของเจอร์เก้นคล็อปอย่างเห็นได้ชัดเจน แน่นอนนะครับว่าการที่แต่ละทีมมีข้อมูลสไตล์การเล่นแบบใหม่ของลิเวอร์พูลนั้นน้อยมากนั่นคือสิ่งที่อันตรายเป็นอย่างมากเพราะอาจจะคิดกลยุทธ์รับมือลิเวอร์พูลยุคใหม่นี้ได้ไม่ทันเวลา โดยเรเน่มูเลียนสตีนนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดโดยกล่าวย่องไปยังอาร์เนอ สล็อตกุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลว่ามีโอกาสสูงที่จะพาลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จและคว้าแชมป์เข้าสู่ทีมได้ในทันทีตั้งแต่คุมทีมในฤดูกาลแรกผมไม่ได้พูดถึงบอลถ้วยแต่ผมหมายถึงถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ลิเวอร์พูลมีโอกาสคว้ามันได้ในทันทีในฤดูกาลหน้าผมยอมรับว่าผมชอบสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลในตอนนี้เป็นอย่างมากผมเห็นมิติการทำเกมรุกที่งดงามของพวกเขาซึ่งแน่นอนว่านี่เป็นเพียงแค่ผู้เล่นชุดสำรองของพวกเขาเท่านั้นแต่ก็สามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ถึง สามศูนย์ และคุณลองคิดดูว่าหากนักเตะทีมชุดใหญ่สามารถซึมซับแผนการเล่นของอาร์เนอ สล็อตได้ทั้งหมดและโชว์ฟอร์มได้ดีกว่าทีมชุดสำรองในช่วงที่ผ่านมาแล้วแล้วก็มันจะเกิดอะไรขึ้น ผมเคยได้ยินชื่อเสียงของอาร์เนอ สล็อตมาบ้างแล้วในสมัยที่ตัวของเขานั้นยังคงคุมทีมในลีกฮอลแลนด์เขาเปลี่ยนเฟเยนูร์ดจากทีมยักษ์กลับให้กลับมาประสบความสำเร็จและคว้าแชมป์ลีกได้อย่างสุดยิ่งใหญ่ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เฟเยนูร์ดก็ถูกมองว่าเป็นทีมที่กำลังย่ำแย่แต่เขากลับพาลูกทีมไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมป์ลีกได้เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีแถมยังทำผลงานได้ดีในเวทียุโรปอีกด้วยก่อนหน้านี้หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องยากมากที่อาร์เนอ สล็อตนั้นจะสามารถเดินตามรอยเท้าของเจอร์เก้นคล็อปและประสบความสำเร็จได้ในทันทีนั่นมันแทบเป็นไปไม่ได้แต่สำหรับณตอนนี้ผมเชื่อว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากนั้นน่าจะมีความหวังและก็คิดเหมือนกันกับผมแล้วแหละครับว่ามีความเป็นไปได้ที่อาร์เนอ สล็อตจะพาลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จได้ตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่เข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลซึ่งแน่นอนว่าในฐานะที่ผมเป็นคนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมก็ไม่อยากเห็นเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลถ้าหากผมเลือกได้ ด่วนหงแดงเตรียมปล่อยเบนด็อกยืมตัวซัมเมอร์นี้นะฮะ สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรากำลังพิจารณาปล่อยตัวเบนด็อกปีกดาวรุ่งในวัย สิบแปด ปีออกจากทีมด้วยสัญญายืมตัวในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อเปิดโอกาสให้เขานั้นได้ลงเล่นและพัฒนาฝีเท้าอย่างต่อเนื่องเบนด็อกนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งที่น่าจับตามองของลิเวอร์พูลเขาได้รับโอกาสลงเล่นในทีมชุดใหญ่ไปแล้วหลายเกมและโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจนะครับอย่างไรก็ตามด้วยการแข่งขันที่สูงภายในทีมชุดใหญ่นั่นทำให้โอกาสการลงเล่นของเขามีจำนวนจำกัดการย้ายทีมแบบยืมตัวจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับการพัฒนาฝีเท้าของเขานะฮะมีหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกครับที่แสดงความสนใจในตัวของเบนด็อกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเบรนท์ฟอร์ด เซาท์แฮมป์ตัน และเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งต่างมองว่าเขาจะเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมได้อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลก็ยังเปิดกว้างสำหรับการขายเบนด็อกออกจากทีมแบบถาวรด้วยหากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมซึ่งแสดงเห็นว่าพวกเขายังคงเชื่อมั่นในศักยภาพของเบนด็อกและพร้อมที่จะพิจารณาทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับอนาคตของนักเตะ ทางด้านของเคลลิงกอร์ดอนนักข่าวจาก Daily Express ก็รายงานมาว่าการตัดสินใจขั้นตอนสุดท้ายเกี่ยวกับอนาคตของเบนดอตจะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยทั้งความต้องการของนักเตะเองและข้อเสนอที่สโมสรได้รับซึ่งคาดกันว่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นในช่วงสัปดาห์ต่อๆไป แฟนๆลิเวอร์พูลนะครับคงต้องติดตามกันต่อไปว่าเบนด็อกจะย้ายไปร่วมทีมใดในฤดูกาลหน้าและเขาจะสามารถพัฒนาฝีเท้าจนก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมได้หรือไม่นะฮะ ลุยดิอาร์เซลเทรนส์เรื่องการย้ายทีมหลังตกเป็นข่าวกับเรอัลมาดริด บรรยากาศที่ศูนย์ฝึกซ้อม แอคซ่าเทรนนิ่งเซ็นเตอร์ของลิเวอร์พูลนั้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เต็มไปด้วยความคึกคักเมื่อนักเตะที่ได้รับใช้ทีมชาติก็เดินทางกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วนะฮะแต่ที่เรียกเสียงฮือฮาและรอยยิ้มจากแฟนบอลได้มากที่สุดน่าจะเป็นช็อตหยอกล้อกันระหว่างเพื่อนร่วมทีม จะว่าขณะที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนลุยดิอาร์ตและดาร์วินนูเยสกำลังเดินลงบันไดในศูนย์ฝึก แอคซ่าเทรนนิ่งเซ็นเตอร์ลุยดิอาร์ตเหลือบไปเห็นกล้องที่กำลังบันทึกภาพอยู่พอดิบพอดีจึงได้แซวเพื่อนร่วมทีมไปว่าเรอัลมาดริดสวัสดีนั่นทำเอาเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนถึงกับยิ้มแย่ๆส่วนดาร์วินนูเยสก็หัวเราะออกมาเบาๆประโยคแซวของดิอาร์ตนั้นสื่อถึงข่าวลือที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนตกเป็นเป้าหมายของเรอัลมาดริดมาโดยตลอดซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าเป็นทีมยักษ์ใหญ่ในสเปนที่มีข่าวกับนักเตะดังๆทั่วโลกอยู่เสมอ แม้จะเป็นเพียงแค่การหยอกล้อกันระหว่างเพื่อนร่วมทีมแต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันดีและบรรยากาศผ่อนคลายภายในทีมลิเวอร์พูลซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้นักเตะมีสมาธิและทำผลงานได้ดีในสนามนะฮะ ด่วนอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยืนยันริชาร์ดฮิลผู้ในการกีฬาของสโมสรนั้นกำลังเร่งเสริมทัพเต็มที่ ถ้าแน่จักหน่อยพ่อแม่พี่น้องอาร์เนอร์สล็อตนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลออกมาย้ำถึงความมุ่งมั่นของสโมสรในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้โดยยืนยันว่าริชาร์ดฮิลผู้ในการกีฬากำลังทำงานอย่างหนักเพื่อเฟ้นหานักเตะฝีเท้าดีมาร่วมทีม สล็อตกล่าวว่าริชาร์ดกำลังทำงานอย่างหนักแล้วเรากำลังรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปสโมสรอย่างลิเวอร์พูลไม่เคยหยุดมองหาผู้เล่นที่มีศักยภาพที่จะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมและนั่นคือสิ่งที่เราทุกคนรวมถึงตัวผมและริชาร์ดฮิลนั้นกำลังพยายามทำอยู่ แต่เราไม่ได้จำกัดการเสริมทัพอยู่แค่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งเรากำลังประเมินทีมของเราอยู่เสมอว่าเราสามารถปรับปรุงตรงไหนได้บ้างและเรามีทรัพยากรอะไรบ้าง ผู้จัดการทีมชาวฮอลแลนด์ยังเน้นย้ำถึงมาตรฐานอันสูงส่งในการเลือกนักเตะเข้าร่วมทีมลิเวอร์พูลโดยกล่าวว่าอย่างที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้มาตรฐานของเราในการเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่นั้นสูงมากเพราะเรามีผู้เล่นที่มีคุณภาพอยู่ในทีมมากมายอยู่แล้วและการที่จะหานักเตะที่สามารถยกระดับทีมได้นั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเราต้องพิจารณาหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นฝีเท้าความพร้อมและความเป็นไปได้ในการเจรจาดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยที่จะหานักเตะที่เหมาะสมแต่ริชาร์ดฮิลกำลังพยายามอย่างเต็มที่แล้วเราจะมารอดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรแม้ลิเวอร์พูลนะครับจะยังไม่มีการเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะแต่คำยืนยันของสล็อตก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของสโมสรในการเสริมสร้างทีมให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นแฟนๆหงแดงคงต้องติดตามกันต่อไปว่าริชาร์ดฮิลจะสามารถนำนักเตะคนใดเข้ามาร่วมทีมได้บ้างนะฮะ ใจฟูสุดๆเพจลิเวอร์พูลร่วมยินดีวิวกุลวุฒิคว้าเหรียญเงินโอลิมปิกเกมเพจหงได้ร่วมยินดีวิวกุลวุฒิคว้าเหรียญประวัติศาสตร์งานนี้น้องวิวนะฮะกุลวุฒิวิทิสารใจฟูสุดๆเมื่อเพจอย่างเป็นทางการของสโมสรลิเวอร์พูลทีมรักร่วมแสดงความยินดีกับความสำเร็จในประวัติศาสตร์คว้าเหรียญเงินกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ เพจ เฟซบุ๊ก อย่างเป็นทางการของสโมสรลิเวอร์พูลเวอร์ชั่นสำหรับประเทศไทยได้โพสต์รูปภาพของนักแบดมินตันหนุ่มขวัญใจชาวไทยดีกรีแชมป์โลกเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ขณะทำการแข่งขันในปารีสเกมรวมถึงตอนที่เดินทางมาเยี่ยมถิ่นแอนฟิลด์ด้วยแคปชั่น เหรียญเงินประวัติศาสตร์ขอแสดงความยินดีกับวิวกุลวุฒิวิทิสารนักแบดมินตันสาวกเดอะคัพชาวไทยที่คว้าเหรียญเงินแบดมินตันชายเดี่ยวมาได้ในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีส ทั้งนี้นะแม้วิวกุลวุฒิเป็นฝ่ายพ่ายแพ้วิกเตอร์อักเซลเซนจากเดนมาร์กไปสองเกมรวดแต่ยังถือได้ว่าเป็นนักหวดลูกขนไก่คนแรกของชาติไทยที่ได้เหรียญโอลิมปิกมาครอบครองอย่างยิ่งใหญ่นะฮะสุดยอดจริงๆน้องวิวของเรานะครับเป็นเด็กหงส์นะจ๊ะ แอนโทนี กอร์ดอนอยู่ต่อหรือย้ายบอลออกราคาลิเวอร์พูลสมหวังไหมเช็คเรทล่าสุดกันหน่อยนะครับเช็คเรทล่าสุดต้นสังกัดในซีซั่นหน้าของแอนโทนี กอร์ดอนปีกทีมนิวคาสเซิลว่าจะได้ย้ายไปค้าแข่งกับลิเวอร์พูลตามที่เจ้าตัวปรารถนาหรือไม่ กอร์ดอนตัวเป็นข่าวได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลขณะที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเองก็ไม่คิดปล่อยตัวถึงขนาดเดลิเมลเปิดเผยว่าพวกเขาบอกปัดข้อเสนอโดยแถมโจโกเมสจากทีมหงแดงมาแล้วจนทำให้ดีลนี้ไม่บังเกิดอย่างไรก็ตามนะครับถึงขณะนี้อาร์เนอร์สล็อตเฮดโค้ชคนใหม่ของทีมแอนฟิลด์ยังไม่ได้เซ็นสัญญากับนักเตะใหม่เลยแม้แต่รายเดียวจนทำให้เชื่อได้ว่าสโมสรดังแห่งเมอร์ซีไซส์จะพยายามคว้าตัวเป้าหมายคนสำคัญให้ได้ก่อนเปิดตลาดขณะเดียวกันนะครับในฐานะเด็กในอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลแต่ก็ถูกปล่อยตัวออกไปจนทำให้เขาย้ายไปร่วมทีมเอเวอร์ตันแทนกอร์ดอนก็ยังกระหายอยากย้ายกลับมาที่แอนฟิลด์เพื่อรับใช้ลิเวอร์พูลตามรอยสตีเวนเจอร์ราร์ดนักเตะในดวงใจจึงทำให้เชื่อกันว่าเดี๋ยวนี้จะอุบัติขึ้นได้ในท้ายที่สุด ต่อประเด็นอนาคตของสตาร์ทีมชาติอังกฤษในวัย ยี่สิบสาม ปีล่าสุดเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมเบรนท์แฟร์กำหนดอัตราต่อรองออกมาว่ากอร์ดอนมีโอกาสย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลในซีซั่นหน้ามากกว่าที่จะเล่นให้กับนิวคาสเซิลต่อไปนะฮะ โดยอัตราต่อรองนะครับ ลิเวอร์พูล ที่จะได้ตัวกอร์ดอนมีอยู่ สิบต่อสิบเอ็ด คือแทง สิบเอ็ด จ่าย สิบ ไม่รวมทุนนะฮะก็เป็นเต็งหนึ่งเลยนะครับเต็งสองอยู่กับนิวคาสเซิลต่อนะครับราคาอยู่ที่ สองต่อหนึ่ง เต็งสามไปเชลซีราคา แปดต่อหนึ่ง เต็งห้าไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ สิบสี่ต่อหนึ่ง เต็งหกไปเปเชปารีสแซงต์แชร์แมง สิบหกต่อหนึ่ง และเต็งหกไปอาร์เซนอล สิบแปดต่อหนึ่ง นะฮะ คืบหน้าแค่ไหนอาร์เนอร์สล็อตเปิดใจเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่กับเทนต์อเล็กซานเดอร์โน อัปเดตความคืบหน้านะฮะอาร์เนอร์สล็อตเฮดโค้ชของลิเวอร์พูลเผยเกี่ยวกับความคืบหน้าเรื่องสัญญาใหม่เทนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวารองกัปตันทีมอาร์เนอร์สล็อตกุนซือชาวฮอลแลนด์นะครับของลิเวอร์พูลสโมสรขวัญใจแห่งศึกมหาชนพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องการขยายสัญญาฉบับใหม่กับเทนต์อเล็กซานเดอร์โนฟูลแบ็กเท้าช่างทองสลับสัญญาฉบับปัจจุบันของรองเทนต์กำลังจะหมดลงในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า แต่จนถึงณตอนนี้การขยายสัญญาฉบับใหม่ยังไม่เกิดขึ้นและทำให้มีข่าวลือออกมาอย่างมากมายอย่างต่อเนื่องว่าเรอัลมาดริดกำลังจับตาสถานการณ์ของนักเตะอย่างใกล้ชิด ก่อนหน้านี้นะเทนต์อเล็กซานเดอร์โนเปิดเผยว่าเขามีการพูดคุยกับอาร์เนอร์สล็อตเจ้านายใหญ่คนใหม่ชาวฮอลแลนด์ซึ่งเข้ามารับงานต่อจากเจอร์เก้นคล็อปในช่วงซัมเมอร์นี้ยอมรับว่ามีการพูดคุยตอนนั้นไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่นะฮะเราไม่ได้พูดคุยเกี่ยวกับความมุ่งมั่นของเขาเราคุยกันเรื่องแค่แนวทางที่ผมอยากให้เขาเล่นและเขาก็จะเหมาะกับสไตล์การเล่นแบบไหนก็แค่นั้น ตอนที่เราคุยกันเขามีสมาธิกับการเล่นในศึกยูโรและผมก็ได้เห็นคลิปมาบ้างจากหลายๆคนที่นำมาให้ผมได้ดูซึ่งเขาทั้งฟิตและยอดเยี่ยมมากๆผมแทบรอที่จะพบเขาในช่วงฝึกซ้อมไม่ไหวแล้วแต่มีนักเตะหลายคนที่ทำผลงานได้ดีในช่วงปรีซีซั่นอีกด้วยดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่จะได้เห็นนักเตะคนอื่นกลับมาร่วมทีมสล็อตระบุทิ้งท้ายก็ยังไม่มีความคืบหน้าเหมือนเดิมนะฮะในการต่อสัญญาฉบับใหม่ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่หกสิงหาคมนะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ